อันนี้เพื่อนตกปลาได้นะเนี่ย เพื่อนตกได้นะครับ กับปลาหมอ
เฮ้ย คุณต้องเซ็นเซอร์ด้วยนะ
นะฮะ
เซ็นเซอร์เลือดด้วย
สุกอยู่
ยัง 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 ยัง
นี่
เดี๋ยวรอสักพักก่อน พี่ไม่เอาเกลือโรยอะ
มันเป็นน้ำเกลือ มันเข้าเกล็ดอยู่แล้ว เดี๋ยวดูเราย่างปุ๊บอะ เดี๋ยวไฟนี่มันจะขาวเองเลย สวัสดีครับ คนบ้านนอกอยู่เมืองตอนจะบ่ายแล้วเนาะ วันนี้ก็มาที่สวนสระนะ พามาเที่ยวเหมือนเดิมนะครับ มาพักก็มาตกปลาด้วยนะครับเนี่ย ก็มันเป็นจุดเดียวเนาะที่ในเมืองอย่างนี้ก็ยังมีธรรมชาตินะครับ มันดูวิวธรรมชาติกันครับเนี่ย มีเรือ มีน้ำ วันนี้น้ำมันแห้งลงนะครับ ใส วันนี้ผมก็จะมาตั้งกล้องตรงนี้นะ ปักเบ็ดกลางวันให้ดูหน่อยว่า เอ้ย เบ็ดในป่าข้าวเนี่ย มัน เอ้ย ไม่ใช่ป่าข้าว ป่าอะไรนะ ที่เขาทำเสื่อกันอะ ถางไม่รู้แล้วนะ เดี๋ยวลองปักสักสองสามคันดู ถ้ามันถางไม่ได้ปักไปเรื่อยๆนะครับ เหยื่อหัวใจไก่ ไปเอาตู้เย็นมานะ แล้วก็ปักเบ็ดก็โอเคนะ กลางวันเนี่ยมันอาจจะกินนะครับ แล้วไอ้ฝั่งนู่นอ่ะ เมื่อกี้ผมมาลองเอาพายเรือลงไปเอาเหยื่อไปที่มันมีเบ็ดผูกติดกับไอ้ไม้ที่มันยื่นออกมาในน้ำอ่ะ แล้วก็เหยื่อไปเกี่ยวดู จะดูที่กลางวันมันกินหรือเปล่านะ กลางคืนก็เห็นไหม ใต้ปลาไหลในนา ในสระไม่มีเลยนะ เดี๋ยวอันนี้เบ็ดเหลามาใหม่ เดี๋ยวจะเหลาเพิ่มเรื่อยๆนะครับ ได้ไม้มาใหม่นะ ในสองคัน เดี๋ยวเอาเบ็ดเก่ามาลองมาปักในน้ำ เพราะน้ำมันตรงนู้นนะผมถางไว้ น้ำยังถึงน่องเลยนะ เดี๋ยวมาติดตามกันครับ ไกลหน่อย ลึกหน่อย นี่เพื่อนๆมาเที่ยวกัน น่าจะมาเที่ยวกันอยู่นะ แต่ไม่รู้จะมากันอีกหรือไม่ แหล่งธรรมชาติมันก็เริ่มหายากไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ลมเย็น แล้วก็แดดก็ไม่ค่อยร้อน ใครอยู่ใกล้ๆอยากมาก็มานะ มาตกปลานะครับ ไม่ได้เก็บตังค์นะ ขอเอาไว้แค่กินเนาะ ไม่ใช่มาสูบมาไปขาย <laughs> ไป ครับเดี๋ยวมาลุ้นปลากันนะ เดี๋ยวจะไล่ปากไปก่อน เดี๋ยวถ้าได้ปลาที่จะแบกกล้องไปให้ดูเลยนะครับ วันนี้ ดูที่มันจะกินหรือเปล่านะ วันนี้เพื่อนๆก็มาเที่ยว เนาะเขามีความสุขกับธรรมชาติอย่างนี้ก็ มีความสุขเหมือนเราอะ่ะ เออ นะ น้ำลึกอยู่นะครับ เดี๋ยวถางไปเรื่อยๆ เดี๋ยวไงมาติดตามกันนะครับ วันนี้ นะ เดี๋ยว ผมไปหาเบ็ดมาเพิ่มก่อน เดี๋ยวจะได้ถางเข้าไปนะ เดี๋ยวมาเจอนะครับ วันนี้ มือแหโอ้โหนรงค์นรงค์ มือแหมาเองเลยเขาว่า ไม่รู้วงสวิงจะกลางหรือเปล่านะครับ <laughs> พอดีเพื่อนๆมาเที่ยวกันนะ ก็เลย อยากทอดแห ตกปลาไม่ได้ก็ทอดแหเนาะ เออ ตอนนี้ก็ ก่อเตาไปรอบนึงนะจนถ่านมันจะหมดแล้วนะครับ <laughs> พี่ว่าใส่กางเกงขาสั้นนะ มันต้องดึงขึ้นมา โอ้โห
ตกน้ำเลย
อ่ะเดี๋ยวเอาใหม่ครับ เอาใหม่ เดี๋ยวจะทอดแหโชว์เพื่อนๆก่อนเขาบอกปลาไม่มี ว้าย ลุง เอาถุงมือมาหน่อย ได้ละ เอาใส่ถุงมือมาเอา หนึ่งแต้มแล้ว โอ้ หายากแล้วปลา ฮะ มาเอาปลาไปหน่อย จะย่างให้เพื่อนๆกินในวันหยุดนะครับวันนี้ พอละเปียก
เสร็จแล้วเหรอ
เปียกสะใจแล้ว นี่ผลงาน อันนี้เพื่อนตกปลาได้นะเนี่ย เพื่อนตกได้นะครับ กับปลาหมอ
เฮ้ยคุณต้องเซ็นเซอร์ด้วยนะ
ฮะ
เซ็นเซอร์เลือดด้วย
ตอนนี้เดี๋ยวรอช่วงเย็นเดี๋ยว รอน้ำมันนิ่งๆก่อนเนาะตอนนี้เพราะว่าเดี๋ยวจะทอดแหอีกรอบนึง ตอนนี้กินแค่นี้พอปลานิลสองปลาหมอปลาดุก <laughs> อยู่กับเพื่อนๆนะวันหยุดบรรยากาศก็มาถือว่ามาชมบรรยากาศครับ ปักเบ็ดได้บ้างไม่ได้บ้างเนาะที่ให้ลงไปนะ แต่ก็เป็นเพื่อนกันก่อนนะครับขอบคุณนะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ที่เข้ามา ติดตามและเข้ามาดูนะครับ ขอบคุณมากจริงๆนะฮะยังไงก็ นู่นนะครับจะอยู่ถึงเย็นเลยนะอยู่ถึงเย็นถึงมืดนู่นแหละ เย็นๆอาจจะปักเบ็ดหรือยังไงก็ไม่รู้เนี่ยตอนนี้กวนเรากวนน้ำไปแล้ว <laughs> ไม่รู้ปลาจีนหรือเปล่า ในนานี่ ปลาไหลไม่แน่นะเดี๋ยวคืนนี้ทำ ปักปลาไหลก็ได้นะในนานี่ปักปลาไหลได้เนาะ เดี๋ยวไงมาเจอกันมาติดตามกันนะครับตอนนี้ก็ อย่าย่างปลาให้เพื่อนๆก่อนกำลังตกปลาอะไรกันเล่นๆนะมันไม่มี ที่ธรรมชาติอย่างนี้ที่ไหนเยอะแยะนะครับก็เดี๋ยวมาเจอกันนะครับติดตามกันด้วย ขอบคุณมากครับ อันนี้เพื่อนตกปลาได้นะเนี่ยเพื่อนตกได้นะครับกับปลาหมอ
เฮ้ยคุณต้องเซ็นเซอร์ด้วยนะ
ฮะ
เซ็นเซอร์เลือดด้วย
ตอนนี้เดี๋ยวรอช่วงเย็นเดี๋ยว รอน้ำมันนิ่งๆก่อนเนาะตอนนี้เพราะว่าเดี๋ยวจะทอดแหอีกรอบนึง ตอนนี้กินแค่นี้พอปลานิลสองปลาหมอปลาดุก <laughs> อยู่กับเพื่อนๆนะวันหยุดบรรยากาศก็มาถือว่ามาชมบรรยากาศครับ ปักเบ็ดได้บ้างไม่ได้บ้างเนาะที่ให้ลงไปนะ แต่ก็เป็นเพื่อนกันก่อนนะครับขอบคุณนะ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ที่เข้ามา ติดตามและเข้ามาดูนะครับ ขอบคุณมากจริงๆนะฮะ ยังไงก็ นู่นนะครับจะอยู่ถึงเย็นเลยนะอยู่ถึงเย็นถึงมืดนู่นแหละ เย็นๆอาจจะปักเบ็ดหรือยังไงก็ไม่รู้เนี่ยตอนนี้กวนเรากวนน้ำไปแล้ว <laughs> ไม่รู้ปลาจีนหรือเปล่า ในนานี่ ปลาไหลปลาไหลไม่แน่นะเดี๋ยวคืนนี้ทำ ปักปลาไหลก็ได้นะในนานี่ปักปลาไหลปลาไหลได้เนาะ เดี๋ยวไงมาเจอกันมาติดตามกันนะครับตอนนี้ก็ อย่าย่างปลาให้เพื่อนๆก่อนกำลังตกปลาอะไรกันเล่นๆนะมันไม่มี ที่ธรรมชาติอย่างนี้ที่ไหนเยอะแยะนะครับก็เดี๋ยวมาเจอกันนะครับติดตามกันด้วย ขอบคุณมากครับ เพื่อนๆวันนี้ก็มา ทำกับข้าวกินกันนะครับเนี่ยโอ้
ไปดูปลาอ่ะ
สุกอยู่สุกอยู่
ยัง
นี่
เดี๋ยวรอสักพักก่อน พี่ไม่เอาเกลือโรย
มันเป็นน้ำเกลือมันเข้าเกล็ดอยู่แล้วเดี๋ยวดูเราย่างปุ๊บอะเดี๋ยวไฟนี่มันจะขาวเองเลย
ตกปลาอยู่ริมตลิ่ง
เออ นี่นะ
อันนั้นลูกคอกเหรอ
ไม่กินอยู่
ใช่
ใช่ไหม
ก็ไม่มีที่ไปกันเนาะ เที่ยวอย่างเงี้ยสนุกสนุกไหมครับตอนนี้ก็ เพื่อนๆก็พากันกลับหมดแล้วครับ อิ่มหนำสำราญแล้วก็ พาลูกพาเมียกลับกันหมดแล้วเนาะทีนี้ก็ เป็นชีวิตจริงของผมละ นะ เดี๋ยวจะเก็บของนะครับ ก็ช่วงวันหยุดอย่างเงี้ยนะเขาก็ไม่รู้จะไปไหนกันก็มา ตกปลาพาลูกพาหลานมาดูมาเยี่ยมมาเที่ยวหาแล้วก็มาดูสระอย่างที่เรานะครับ ก็ มันเป็นที่หายากเนาะแบบนี้เนาะตอนนี้ก็ สภาวะปกติเงียบเหงาเหมือนเดิมนะครับและไงก็ขอบคุณนะครับที่ให้กำลังใจและก็กดติดตามเนาะยังไงก็มาติดตามกันใหม่นะครับกับ คลิปหน้าเนาะ แล้วเจอกันครับสวัสดีครับ